สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางของเรานะครับ วันนี้ Chevrolet Sonic นะครับ ตัว top สุด 1.6 LTZ มาแล้วนะครับ ปี 2015 นะครับ ราคา 139,000 บาท ไม่มี VAT บวกเพิ่มนะครับ ไม่มีค่าโอนแต่อย่างใด ซื้อสดราคานี้เน้นๆ เม็ดๆ เลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ คันนี้ที่สีดำสวยๆ ภายในสะอาดมากเลยนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งสวยๆ เลยนะครับ คอนโซลภายใน two-tone นะครับ สไตล์โซนิกนะครับ รถแรงรถวัยรุ่นนะครับ แต่งแล้วหล่อแต่งแล้วสวยนะครับ วันนี้ราคาลดลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ใครสนใจด่วนๆนะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ คันนี้มาแล้วนะครับ โอ้โห ราคาสุดว้าวเลยนะครับ 139,000 บาท ราคามอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานประกอบอาชีพ ขับขี่ไปทำงานถือว่าลุยๆได้นะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุงก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ผมไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรนะครับ โซนิคค่อนข้างมีประวัติค่อนข้างดีนะครับ เล่นได้นะครับ ซื้อได้นะครับ สนใจ 0885845375 ครับ ด่วนๆครับ